นึกถึงมาเฟีย หลายคนคิดว่าเป็นแก๊งอาชญากรรมเล็กๆทั่วไป แต่แท้จริงแล้วมาเฟียเป็นรูปแบบการดำเนินธุรกิจ อย่างหนึ่งที่จริงจังเอามากๆ ธุรกิจที่ไม่ถูกกฎหมายแน่นอน มีประเพณีขององค์กรที่ชัดเจน อีกทั้งยังมีสไตล์ความดิบเถื่อน สุขุมนุ่มลึกที่เป็นของตัวเองมากๆ JARE TV เลือกมา10แก๊งมาเฟียทั่วโลก ที่โหดสัสชนิดที่ไม่มีใครกล้าตบหัวเป็นแน่ไปดูกัน อันดับที่1ยากูซ่า ยากูซ่า หรือที่รู้จักในญี่ปุ่นว่าโกคุโด เป็นแก๊งมาเฟียไม่กี่แก๊งบนโลก ที่ทำงานตั้งบริษัทอย่างเปิดเผย มีตึกออฟฟิศใหญ่โต นามบัตรพนักงาน เหมือนบริษัทอื่นทั่วไป พวกยากุซ่าดังๆ จะได้ลงข่าว กอสลิปในหน้าหนังสือพิมพ์ราวกับเป็นเซเลบดีๆนี่เอง อย่างใครเช็คว่าใครเป็นยากุซ่า สังเกตได้จากยูนิฟอร์มสีดำล้วนๆ และปลายนิ้วก้อยด้วนๆ ซึ่งลูกน้องในแก๊งก็ต้องทำการยูบีซูเมะหรือเฉือนปลายนิ้วก้อย เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อลูกพี่ ยากุซ่าได้รับความนับถืออย่างกว้างขวาง และมีบทบาททางการเมืองในประเทศญี่ปุ่น อันดับที่2 Eighteen Street Gang มาเฟียแก๊งนี้รู้จักกันในนามแก๊งไอเด็กนรก เพราะมาเฟียแก๊งนี้จะรับสมาชิกตั้งแต่รุ่นอนุบาล และประถม เพื่อนำไปปั้นฝึกฝีมือตั้งแต่เยาว์วัย เพราะฉะนั้นจะมีความจงรักภักดีสูง และกล้าบ้าบินเป็นพิเศษ ตั้งรกรากในเมืองลอสแองเจลิส ว่ากันว่ามีสมาชิกในสหรัฐร่วม 30,000 คน อันดับที่3 Hell Angel Angel หรือ Angel วะ Hell Angel หรือภาษาไทย เทวดาซาตาน เป็นคลับมาเฟียของนักบิดฮาร์เลย์เดวิสัน ที่มีสมาชิกแพร่หลายไปทั่วอเมริกา ขึ้นชื่อในเรื่องความรุนแรง ธุรกิจค้าประเวณี และค้ายาเสพติด นโยบายของแก๊งคือ พวกเราคือสิงห์มอเตอร์ไซค์ส่วนใครจะมีเรื่องอะไร จัดการไปเลย อันดับที่ 4 Russian Mafia ที่มาของโหดสัตว์รัสเซีย น่าจะมีข้อมูลมาจากแก๊งมาเฟียรัสเซียแก๊งนี้ ที่เจ้าหน้าที่ FBI ระบุว่าเป็นกลุ่มมนุษย์ที่โหดร้ายที่สุดบนโลกมนุษย์ไทย มาเฟียรัสเซีย มีการแบ่งยศระดับด้วยขั้นรอยสักบนร่างกาย และดำเนินยุทธวิธีแยบยลแบบกองทัพทหาร แก๊งนี้มีสมาชิกถึง 300,000 คน กระจายตัวอยู่ใน 450 องค์กร เหมือนไทย สักเหมือนไทยเลยนี่นา แต่ก็ช่างมันเถอะ อันดับที่ 5 มันกีกิ แก๊งมาเฟียโคตรอันตรายจากแอฟริกา นามว่ามันคิกิเมื่อกี้กูอ่านว่าอะไรวะ องค์กรประกาศตัวว่าเป็น มากกว่ากลุ่มก่ออาชญากรรม คือเป็นเหมือนคำสาปหรือ เหมือนกับศาสนาของคนชาวเคนยา แก๊งนี้ต่อต้านวัฒนธรรม รูปแบบตะวันตกทุกรูปแบบเลย รายได้หลักก็คือการเก็บค่าคุ้มครองจากสลัม และคุมธุรกิจแท็กซี่ทั้งหมด เกิดเหตุการณ์ยิงกันในประเทศทีไร ตำรวจเคนยาชี้มา มาเฟียมันคิกี้เป็นผู้ต้องสงสัยรายแรกเสมอ อันดับที่ 6 มอนเทเรียล มาเฟียเดอะริซูทอส ริซูโตตระกูลมาเฟียเก่าแก่ในแคนาดา มีธุรกิจก่อสร้างใหญ่โตที่สุดที่เมืองมอนทรีอัล และแพร่อิทธิพลไปถึงเมืองควิกเบกและครอบคลุมทั้งแคนาดา หลังจากชัยชนะสงครามมาเฟีย ในแคนาดาปลายยุค 70 ต้องสูญเสียสมาชิกระดับแกนนำ ที่ตำรวจจับกุมและถูกลอบสังหารโดยคู่อริไปจำนวนมาก อันดับที่ 7 Chinese Triad Chinese Triad หรือสมาพันธ์พยัคฆ์แดนมังกร เป็นองค์กรมาเฟียลับอยู่ในฮ่องกงและจีน ทางการสหรัฐรายงานว่า แก๊งมาเฟียนี้รับจ้างพาคนผิดกฎหมาย เดินทางเข้าสหรัฐไม่ต่ำกว่าปีละ 100,000 คน นอกจากนี้มาเฟียแก๊งจีนนี้ ยังถนัดการพิมพ์ธนบัตร ยังถนัดการพิมพ์ธนบัตรปลอมอีกด้วย อีกหนึ่งผลงานก๊อปเกรด A จากเมืองจีนครับท่านผู้ชมครับ อันดับที่ 8 D Company ชื่อองค์กรนี้ก็คือ D Company แต่ใครจะรู้ว่าแก๊งนี้เลวยิ่งกว่าเลว Company ซะอีก มาเฟีย อินเดียปากีสถานแก๊งนี้ นำทีมโดยดาวุก อิบราฮิม เศรษฐีใหญ่อสังหาริมทรัพย์ ผู้ซึ่งเป็นผู้ต้องการหากก่อการร้ายข้ามประเทศในหลายประเทศ รวมถึงเหตุการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ในเมืองบอมเบย์ 20 ปีที่แล้ว ที่มีผู้เสียชีวิต 257 ราย บาดเจ็บ 700 ราย อีกทั้งมาเฟียใหญ่แก๊งนี้ ยังถูกเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายอันเคดาของบินลาดินและกลุ่มตาลิบันอีกด้วย อันดับที่ 9 ใกล้สุดท้ายแล้ว มาล่าซาวาทาชา มาล่าซันวาทรูชาหรือ MS13 เป็นมาเฟียแก๊งใหญ่จากอเมริกาเหนือ เม็กซิโก มีชื่อเสียงลือลั่นในเรื่องของการใช้ความรุนแรง ใช้เลื่อยไฟฟ้าเป็นอาวุธ ไม้ตาย และเอกลักษณ์ของสมาชิกคือ รอยสักอันใหญ่บนใบหน้า และภาษามือสุดล้ำที่พัฒนาใช้เองในองค์กร อันดับที่ 10 อันดับสุดท้ายถูกจัดอันดับในทุกโพล ซิซิเลียนมาเฟีย ที่สุดของมาเฟียยุคคลาสสิก ต้นฉบับหนังมาเฟียอมตะอย่าง The Godfather แก๊งมาเฟียซิซิเลียน เป็นต้นแบบของมาเฟียหลายกลุ่ม เริ่มแรกที่เดิมมาจากเกาะซิซิเลียนประเทศอิตาลีก่อนจะขยายอิทธิพลไปทั่วโลก เป็นกลุ่มมาเฟียที่ได้รับความยกย่องสูงในเรื่องประเพณีปฏิบัติ ที่สมาชิกนับถือกันเสมือนญาติแท้ๆ คนกลุ่มนี้นับถือสัญลักษณ์แห่งความเงียบเป็นชีวิตจิตใจ หมายถึงทุกอย่างเก็บเป็นความลับในองค์กร หากเรื่องหลุดไปคนนอกโทษคือความตายสถานเดียว นอกจากเรื่องความโหดแล้วมาเฟียซิซิเลียน ยังขึ้นชื่อเรื่องมาเฟียสุดเนียบสวมเครื่องแบบสูทเต็มยศ และเซ็ตผมเรียบเล่เหมือนพี่ อะไรสักคนนี่แหละที่ชอบ ไปพรรคก้าวไกล และนี่ก็เป็นเรื่องราว10มาเฟียที่เราได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ สวัสดีครับ